สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ก็ต้องขอ อนุญาตนะฮะแล้วก็ขออภัยสำหรับ คนที่รับประทานข้าวไปด้วยแล้วก็ดูคลิปนี้ไปด้วยนะครับแต่ว่า รับรองมีสาระมีประโยชน์ ให้กับพี่น้องแน่ๆนะครับแต่วันนี้ต้องขออนุญาตคุยเรื่องขี้ครับ ขี้ในที่นี้คือขี้วัวนะพี่น้องนะ มาดูว่าฟาร์มเนี้ยเขาต่อยอดเรื่องของขี้วัวยังไงนะครับแล้วขี้วัวคอกของพี่น้องเนี่ย ทำยังไงกับเขาบ้างนะครับพี่น้องต่อยอดยังไง นะครับเดี๋ยว ใครมีอะไรที่แนะนำก็แชร์กันเข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในคลิปนี้ได้นะครับแต่ว่าของฟาร์มนี้เนี่ย มีการจัดการที่ ที่ดีนะครับสำหรับผมมองแล้วว่าเป็นการจัดการกับขี้วัวเนี่ยดีมากนะครับ ฟาร์มนี้เนี่ยผม เข้ามา สองสาม ครั้งแล้วนะครับพี่น้องคงจำได้นะครับคลิปที่ คอกคอกวัวสไลด์ได้นั่นแหละฮะคือฟาร์มเนี่ยฮะแล้วก็คลิปที่สองก็คือเครื่องช็อปหญ้านะครับ สองคลิป สองคลิปนั้นนะก็คือแบบเฮียบอกว่าโอ้โหรับโทรศัพท์แทบไม่ทันนะครับมีคนโทรมาสอบถามมาต่อยอดมาหาความรู้มาขอคำแนะนำเยอะแยะมากมายแล้วก็คลิปนี้อีกคลิปหนึ่งรับรองว่าเฮียก็ต้องต้องรอรับโทรศัพท์ด้วยเพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยสนใจอย่างมากนะครับสอบถามเข้ามาเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมาต่อยอดเรื่องขี้วัวนะครับก็คือการ ทำปุ๋ยอัดเม็ดนะครับหรือว่าขี้งัวอัดเม็ดนั่นเองนะครับมันจะต่อยอดได้ยังไงถ้าขายแบบกระสอบเนี่ยสอบละสี่สิบ ห้าสิบกลับมาทำตัวนี้เนี่ย แล้วมันจะตกกระสอบละเท่าไหร่เอาละครับมาคุยกับเจ้าของฟาร์มสวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเจอกันอีกแล้วเฮียนะ
เจอกันอีกแล้วครับ
ครับผมเนี่ยฮะเฮียใหญ่นะครับ
ครับ
เฮียวันนี้เอาแบบเริ่มต้นจนขั้นตอนเย็บกระสอบเลยเนาะ
ครับผม
ครับผมขั้นตอนแรกคือยังไงบ้างเฮีย
คือขั้นตอนแรกเราก็จะเก็บขี้วัวจากคอกที่เราขังวัวนะครับ
ครับผม
ดันดันใช้สไลด์คอกมาฝั่งที่เรากำลังยืนอัดอัดปุ๋ยเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้เราก็จะจะดันคอกกลับมานี่
ครับผม ครับ
เสร็จแล้วก็ดันขี้วัวเดี๋ยวตามมาดูตรงนี้ครับ
ครับผม
ก็ดันขี้วัวออกมากองไว้ด้านหน้าเนี่ยครับ
เนี่ยฮะ ระยะระยะของคอกนี้ก็ประมาณห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตรครับ
เนี่ยฮะนี่คือขี้วัวที่อยู่ในคอก
นี่ขี้วัวที่เราเราเตรียมจะดันแล้วครับ
ครับผมเนี่ยเตรียมจะดันวันนี้แหละนะฮะ ครับ
เราก็จะดันมากองไว้ตรงนี้ประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสองเดือน
อ่านู่นนะฮะพี่น้องฮะนั่น นั่นคือกองขี้วัวประมาณประมาณ
หนึ่งถึงสองเดือนนะคือเราหมักไว้อะครับ
หนึ่งถึงสองเดือนนะพี่น้องนะ
ครับ เอาไปใช้เลยไม่ได้ต้องมาหมักก่อน
ครับ เนี่ยฮะดูเลยครับนี่คือกองขี้งัวที่หมักไว้ หนึ่งถึงสอง โดยที่ ต้องใส่เชื้ออะไรเข้าไปไหมเฮีย
ไม่ต้องหรอกครับให้เขา
ขี้วัวสดๆ
ใช่ครับ
แค่ดันมา
กองไว้
กองไว้ตรงนี้
อ่า
ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
ครับ
นะครับ
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นยังไงต่อฮะ
เราก็จะตักแล้วก็มาตากบนพื้นปูนหรือตรงไหนก็ได้ที่สามารถทำให้มันแห้งอะครับ
ฟาร์มนี้ตากบนลานนี้นะพี่น้องนะนี่คือลานตากขี้
อ่า ลานที่เราสไลด์คอกงัวมาเวลา คอกงัวเข้าตำแหน่งปกติปั๊บ
ครับ
ข้างหลังก็จะมีพื้นที่ว่าง
ครับ
เราก็ใช้จากประโยชน์จากตรงนี้คือตากขี้วัว
ครับผมอ่า
อ่าพอตากเสร็จแล้วเราก็จะมาถึงกระบวนการดันมากองรวมแล้วฮะ
ครับผม
เตรียมเพื่อจะผสม
ครับ
ตามสูตรของเรา
ครับ
นะครับโดยเราใช้ไอ้เจ้าเครื่องทุ่นแรงเนี่ยครับมีตัวเดียวเนี่ยครับใช้ทุกอย่าง
ครับผม สารพัดประโยชน์ครับตัวนี้
สารพัดประโยชน์ อ่า
อันนี้คือ
นี่ตัวที่เราตากแห้งแล้ว
เอ่อหลังจากที่หมักแล้วประมาณเดือนถึงสองเดือนอันนี้ก็เอามาตากพอตากเสร็จแล้วมันก็จะเป็น
เนี่ยครับ เป็นแห้งๆเป็นผงเป็นแห้งๆเนี่ยครับ
เอ่อฝุ่นฝุ่นปุ๋ยปุ๋ยแบบนี้นะฮะครับปุ๋ยฝุ่นแบบนี้แล้วยังไงต่อครับเนี่ย
อ่าครับ อ่าเสร็จแล้วก็เราก็จะมา อันนี้คือน้ำหมักชีวภาพของเรานะครับ
ครับ
อันนี้คือขี้ค้างคาว
ครับน้ำหมักชีวภาพ
ขี้ค้างคาว ครับ
ประมาณกี่ลิตรครับเนี่ย
ปกติผมจะทำร้อยห้าสิบลิตรครับ
ร้อยห้าสิบลิตร
แล้วก็ขี้ค้างคาวตามสูตรเรา
ขี้ค้างคาวตามสูตร
ขี้ค้างคาวเราก็จะสั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ
ครับ
นี่คือค้างคาว
นี่คือขี้ค้างคาว
ปุ๋ยขี้ค้างคาวนะครับ
สั่งมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
จากบ้านเราสปป.ลาว
ครับผมเนี่ยฮะ
ขี้ค้างคาวแท้เลยครับ
ครับผมนี่คือขี้ค้างคาวนะครับ
ฉุนมาก แล้วก็จะใส่ สารปรับปรุงดินฮะสารระเบิดดินตัวนี้นะครับ
อ่า
เป็นทำให้แก้ปัญหาดินแข็งกลับให้มาร่วนซุย
ครับผม
นะครับ
นะฮะอ่าเนี่ยครับ
เสร็จแล้วเราก็มาผสมตามสูตรของเรานะครับ
ครับผม
แล้วก็ คนให้เข้ากัน
ครับ
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมเอาเข้ากระบวนการตีผสมให้เลยนะครับ
ครับผม
นะครับขอเปิดเครื่องก่อนนะครับใช้เครื่องโม้ปูนธรรมดาเรานี่แหละครับ
เริ่มเลยฮะ ครับ ครับผม
ก็เอาลงผสมน้ำนั้น น้ำที่เราผสมเนี่ย หนึ่ง ให้ให้ปุ๋ยที่เราตากแห้งนะมันพอดีกับสำหรับการอัดเม็ดนะครับ ครับ เนี่ยครับ
ครับ
เราก็จะลาด ลาดไปบนปุ๋ยที่เราตากแห้งเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ให้มันได้ความชื้นพอดีอันนี้ ความชื้นก็พอดีกำฮะกำไม่แตก
อ่า
แต่นี้ ลุงแกทำบ่อยแกชำนาญแล้ว
ครับผม
มันเราก็จะได้ประโยชน์สองอย่างคือปุ๋ยที่มันแห้งๆ พอเราใส่น้ำหมักชีวภาพลงไปเราก็จะเพิ่ม ปุ๋ยขี้ค้างคาวสารระเบิดดินแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพที่เราหมักไว้
ครับ
สามอย่างสี่อย่างตามสูตรเราครับแล้วก็เข้าเครื่องโม่ปูน
ครับ
แล้วเขาก็พอผสมเสร็จเขาก็จะไหลลงมาข้างล่างนั่นนะครับ
ครับตัวที่ไหลลงมาข้างล่างคือ
คือตัวพร้อมผสมผสมผสมเสร็จแล้วพร้อมอัดเม็ดแล้วครับ
อ๋อครับผมครับ
นะความชื้นเขาก็ลุงคนที่ผสมเขาก็จะคำนวณถูกว่าชื้นขนาดนี้ เวลาอัดเม็ดออกมามันจะอัดออกมาสวย
ครับครับครับ
อ่านะครับ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้ครับ
ครับ
ต่อเลย
ครับพี่น้องครับเมื่อเราผสมจากขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ขี้วัวกับ <coughs> กับน้ำหมักชีวภาพกับกับ กับขี้ค้างคาวที่ที่บอกไปเมื่อกี้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทำไงต่อครับเฮีย
อ่าก็จะเข้ามาสู่กระบวนการอัดเม็ด
ครับผม
อันนี้เป็นเครื่อง ตะแกรงโยกของโรงสีนะครับ
ครับ
เราจะเอามาโยกไอ้พวกเม็ดใหญ่ๆ พวกฟาง พวกที่เราไม่ต้องการให้มันออกไปอีกทางหนึ่ง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาก็จะไหลลงมาเครื่องอัดเม็ด
ครับผม
เครื่องอัดเม็ดตรงนี้
ครับนี่คือเครื่องอัดเม็ดอยู่ตรงนี้
นี่คือเครื่องอัดเม็ดนะครับ
นะครับเนี่ยฮะ
อันนี้คือตะแกรงโยก
เปิดอ่าตรงนี้คือใส่เข้าไปแล้ว
ลุงลุงเปิดตะแกรงโยกให้ที
นะครับมันจะล่อนแล้วก็ลงมาตรงนี้
อ่าเนี่ยเข้าเครื่องอัดเม็ด
มาอัดเม็ดตรงนี้แล้วก็มาที่มาตกลงมาที่กระสอบนี้นะฮะนะครับมันก็จะเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยครับ เนี่ยครับจะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวดูขั้นตอนการทำงานจริงนะครับพี่น้องครับเอาเลยเฮีย อ่าให้พี่น้องดูขั้นตอนการทำงานเนี่ยฮะก็จะใช้โกยขึ้นแบบนี้เลย เครื่องมันก็จะล่อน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 อย่างนั้นนะฮะ นะครับมันก็จะแยกนะฮะส่วนที่ ใช้ไม่ได้เนี่ยออกมาก็คือเม็ดใหญ่เม็ดหยาบ พวกฟางพวกเศษหญ้าออกจะอยู่ออกมาตกลงตรงนี้นะครับ ส่วนที่เป็นเม็ดนะใช้ได้แล้วก็จะลงมาที่กระสอบนี่นะฮะเนี่ยครับ ขั้นตอนการทำงานเนี่ยคล้ายๆกับ กับโรงสีเลยนะครับแต่ว่านี่เราย่อขนาดลงมาแล้วก็เครื่องนี้เนี่ย ดัดแปลงเอานะครับดัดแปลงเอาเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะบอกช่วงท้ายคลิปนะครับว่า ขั้นตอนการต่อเครื่องนี้ มีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับนี่ก็คือให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
นี่ตัวที่เสร็จแล้ว
นี่คือที่เสร็จแล้ววันนี้นะครับที่ทำวันนี้เนี่ยได้ประมาณนี้แล้วนะครับหลายกระสอบแล้ว นะฮะ เอ่อเฮียกระสอบหนึ่งกี่กิโลครับ
สามสิบโดยประมาณครับ
สามสิบกิโล เอ่อแล้ว เอาตรงๆเลยกระสอบละเท่าไหร่เฮีย
อ่าร้อยห้าสิบบาทครับผม
ร้อยห้าสิบบาท ถ้าเราขายขี้วัวแห้งๆกระสอบเท่าไหร่เฮีย
ห้าสิบครับ
นั่นนะครับพี่น้องครับต่อยอดมาได้อีกเป็นร้อยนะฮะต่อกระสอบนะครับซึ่ง ต้นทุนที่ใช้มีอะไรบ้างครับ
อ่าตัวที่เราใช้จริงๆก็จะมีอ่าขี้ค้างคาว
ครับ
ก็สารระเบิดดิน
แค่นั้น
ปุ๋ยชีวภาพเราทำเอง
ครับ
ขี้งัวแล้วก็มีแม่งัวผลิตให้เรา
ครับผม
แค่นั้นแหละครับ
ครับ
อันนี้เราก็สามารถผลิตปุ๋ยดีๆใช้ได้แล้วครับ
เนี่ยฮะ เห็นบอกว่าตอนนี้ ทำไม่ทัน
อ่าอยู่อีกร้อยร้อยกระสอบครับร้อยลูก
มีออเดอร์เข้ามาแล้วร้อยกระสอบตอนนี้เพิ่งได้แค่นี้นะพี่น้องนะ
ใช่ครับ เพิ่งได้ยังไม่ถึงยี่สิบเลย
เนี่ยครับ เนี่ยมีผลงานของเจ้าปุ๋ยขี้ไอ้ขี้วัวนี่ไหม
อยู่ข้างบนนู้นครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าไปดูก็ได้ครับ
ไปคลิปนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวพา
มันรกหน่อยนะ
ไม่เป็นไรเอาเอาแค่รอบนอกก็ได้ครับอ่า
ได้ได้ เดี๋ยวพาไป
เฮียบอกปิดเครื่องก่อนได้ไหมครับ
ลุงปิดเครื่องกันครับลุง ลุง ปิดเครื่องให้หมดเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ เฮีย แนะนำตัวเครื่องคร่าวๆหน่อยเผื่อพี่น้องสนใจอยากจะทำเองหรือว่า
อ๋อ
อยากจะโทรมาถามว่ามันต้องใช้อะไรยังไง
ตัวเครื่องมันมีแค่นี้เองครับ
ครับ
มีแค่อันนี้ไม่เกี่ยว
อ่า
มีแค่นี้ครับมีมอเตอร์หนึ่งตัว
อ่ามอเตอร์หนึ่งตัว
อ่าแล้วก็มีเครื่องจานกับแว่นตรงนี้
ครับ
แล้วก็เปิดมอเตอร์ก็ใช้ได้แล้ว
อืม
แต่ถ้าจะให้ได้ อ่า ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องใช้เครื่องตีป่นตัวนู้น
อ๋อ
เพราะว่าปุ๋ยที่ เราเราได้จากคอกงัวมันจะไม่ได้ป่นละเอียด
ครับ
เราต้องมาตีให้มันป่นละเอียดถ้างั้น
ครับ
มันจะอัดไม่ได้
ไม่ยากเลยเนาะ
ใช่ครับแต่ของผมเนี่ยผมไม่ใช้แล้วซื้อมาทิ้งแล้วผมเอาเอาเครื่องโม่ปูน
เนี่ยฮะ อ่า
ผมทิ้งกระบวนการโม่ป่น
ครับ
ผมเอาเครื่องโม่ปูนตีเลยแล้วก็ผสมกับ สารอินทรีย์ปุ๋ยขี้ค้างคาว
ครับ
สารระเบิดดินของผมมันก็ใช้ได้แล้ว
ครับเนี่ยฮะขึ้น
ทีนี้ไอ้ตัวมันก็จะเหลือไอ้ตัวเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย
นี่เราเอา
อันนี้เราเอาไปใส่สวนได้เลยครับ
ไปใส่สวนได้เลยเพราะ
ครับหรือหรือจะจะเอาไปตากแห้งแล้วตีป่นก็ได้ แต่ของผมผมจะเอาไปใส่สวนเลย
อ๋อ อ๋อนี่
อันนี้เราไว้ใช้เอง
ก็คือไม่มีอะไรที่ต้องทิ้งเลยนะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีอะไรที่ต้องทิ้งเลยนะครับเกี่ยวกับวัวเนี่ยฮะนี่คืออ่าวันนี้มาคุยเรื่องขี้โดยตรงเลยนะพี่น้องนะ
ใช้ได้หมดทุกอย่าง
เนี่ยครับเดี๋ยวจะพาไปดู ผลงานของเจ้าปุ๋ยขี้วัวอัดเม็ดเนี่ยฮะว่า สวยงามแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก เบอร์โทรติดต่อแล้วก็ ติดต่อซื้อได้ที่ไหนนะครับหรือว่าสนใจเรื่องเครื่องเนี่ยโทรมาสอบถามเฮียดูว่าเฮียต่อเครื่องขายให้ได้ไหมหรือว่าอยากเอาไปต่อทำเองเนี่ยโทรมาปรึกษาได้เบอร์เบอร์อะไรนะเฮีย
ศูนย์หกห้าครับ
ครับผม
แปดห้าสาม
ครับ
สามสามหกหกครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดู สวนกล้วยกันครับพี่น้องครับ
ครับได้เลย
เอาละครับพี่น้องครับนี่ครับผมมาถึงสวนกล้วยของ เฮียใหญ่แล้วนะครับนี่ฮะ โอ้โห สวยงามใบนี่เขียวมากเลยพี่น้องเนี่ย ใบเขียวจริงๆครับเนี่ย
จริงๆจริงๆแล้วขอแทรกนิดหนึ่งนะครับ
ครับได้ครับ
อ่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชที่เลี้ยงเอง
ครับ
จริงๆพืชหลักก็อยู่ข้างล่าง แต่ตอนนี้กลายจะกลายเป็นว่ากล้วยเป็นพืชหลักละ
เออ อ่าแล้ว หลักๆปลูกอะไรเฮีย
ปลูกโกโก้ครับ
อ๋อโกโก้แต่ปลูกกล้วยเสริมไว้เป็นพี่เลี้ยงให้โกโก้
โกโก้เป็นพี่เลี้ยง อ่าใช่ครับ ตอนนี้กลายเป็นกล้วยสวยงามมาเลย
แต่ แต่ กล้วยมันมัน มันคุมพื้นที่ไปหมดเลยพี่น้องนะดูนะฮะ คุมไปหมดแล้วครับเนี่ย อือหือ เนี่ยครับ นี่คือผลงานของเจ้า เอ่อ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ นี่เป็นบ้านสวนของเฮียใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ถึงแล้วครับบ้านสวน เดี๋ยวเราจะลงไปดู
น้ำ
ใกล้ๆกันเลยครับ
ครับ
อ่า โอ้โห นี่ทางลง โอ้โห บ้านสวนน่าอยู่มากพี่น้อง เนี่ยฮะ
อันนี้ก็เป็น ไก่ป่า
อืม เป็นบันไดลงมาตรงนี้ แล้วก็เลี้ยงไก่ป่าไว้ตรงนี้ อ้าว เฮียมันหลับหรือมัน มัน
มันตายไปตัวหนึ่งครับยังไม่ได้เอาออก
อ๋อ
นี่ครับ นี่คือต้นโกโก้นี่คือพืชต้นหลักของเรา
อ่า ตอนแรกคิดจะ
นี่จะให้ดูว่านี่ปุ๋ยที่อัดเม็ดที่เราใส่ครับเนี่ย
เนี่ยครับ อื
นี่ครับ
ม เฮียไม่ได้ใส่อะไรเลยใช่ไหม
ที่นี่ที่สวนเราจะไม่ใช้สารเคมีเลยครับ
อ่า เนี่ยครับ ไม่ใส่สารเคมีนะครับ
ทุกต้นจะมี
อ่า เนี่ยครับ ทุกต้นก็จะมีแบบปุ๋ยขี้วัวอัดเม็ดอยู่นี่
นี่ครับแตกยอด
ครับ ดูยอด
เราก็ชะงักไปช่วงหนึ่งเพราะว่ามาโดน ฝนทิ้งช่วงเนาะระยองเราทิ้งทิ้งช่วงไปเกือบเดือนชะงักไปหน่อยนึง
ครับ อ๋อ อ่า นี่คือต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย ต้นเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ฮะ สวยจริงๆ นี่
เนี่ยฮะผมจะใส่อยู่ประมาณ
เฮียในใน ในกระสอบนี่อะไร พริกเหรอเฮีย
อ่าพริกพริกขี้หนูสวนครับ
อื้อหือ ดูเม็ดพริกพี่น้องเนี่ยเนี่ย
ไม่มีเวลาเก็บครับ
นี่คือผลงานของปุ๋ยขี้วัวอัดเม็ดนะครับ ที่เฮียเขาทำเองผสมเองนะครับ
เลยลองทดลองดู
ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยนะ เอาเศษเศษที่บอกว่าเม็ดใหญ่ๆเมื่อกี้นะฮะ
อ่าเม็ดใหญ่ที่ที่เราไม่ได้
โรยเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ
ใส่ ใส่ ใส่เท่าไหร่ อัตรา
อ๋อผมไม่ได้คิดเลยครับว่างก็ใส่เวียงไปเรื่อยอ่ะมาดูด้านนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูต้นลูกโกโก้ด้วย
ไม่เคยคิดเลยใส่ไปเรื่อย เพราะว่ามันไม่มีสารเคมีอะไรเนาะ
ใช่ครับนี่ครับตามโคนเนี่ย
ครับ
อันนี้ใส่ตัวอัดเม็ดเลย ตอนนี้ผมเอาอัดเม็ดมาใช้เลย
อ๋อนี่คือต้นนี้
เนี่ยครับ นั่นน่ะยังยังยังเป็นเม็ดอยู่เลยครับนั่นน่ะ
นี่ฮะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ นะครับเนี่ยฮะ
แต่อ่าอันนี้วิธีการใส่ที่ผิดนะครับ
ครับ คือวิธี วิธีการใส่ที่ถูกคือ
จริงๆมันต้องใส่อยู่ห่างจากโคนประมาณสักห้าสิบเซน
อ๋อ
หรือตามทรงพุ่มเขาอะครับ
ครับผม
แต่นี้คนงานมันเอาสะดวกเพราะว่ามันก็ทิ้งอย่างเดียว
ครับ นี่คือสวนโกโก้นะครับ พี่น้องนะ
เอาอยากจะเดินมาทางนี้ครับ
ครับผม อื้อหือ มีครบหมดเลยที่นี่พี่น้องเออ เนี่ยฮะ
นะครับดูความดกของพริกครับ
ครับ
ดกทุกต้นขนาดอยู่ในร่มกล้วยนะครับเนี่ย
โอ้โห เนี่ยฮะ ดูเม็ดพริก
นี่ฮะ
ดูเม็ดพริกนะครับ ผมแทบ โอ้โห เม็ดใหญ่มากๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยฮะ
นี่ครับ
นี่ขนาดไม่ค่อยจะโดนแดดเลยนะครับเนี่ยคือแบบกล้วยมันงาม
อยู่ในร่มกล้วย
งามมากเนี่ยสูงสัก
เดี๋ยวมาดูตรงนี้จะได้
โอ้ สูงประมาณเท่าไหร่เฮียเนี่ย ประมาณหกเจ็ดเมตร แปดเมตรได้ไหม
หกหกเม็ดเจ็ดเม็ดได้แล้วมั้งครับ
ต้นกล้วยเนี่ยฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง
นี่ครับใส่ดูเครือ
เนี่ยครับ นู่นฮะเครือ
ผมให้มาดูมันจะไม่ไม่รก
เครือกล้วยกำลังออกลูกนะครับ อืมเนี่ยแหละอ่ะตามไป ตามไปครับพี่น้องครับ ตามมา
ตรงตรงนี้จะเห็นชัด
ครับ อ่า
โซนนี้ โซนนี้ต้นกล้วยเขาจะคลุมเรา
อ่า
คลุมโกโก้ถ้าเป็นพืชตัวอื่นเนี่ยเขาจะมีโตอันนี้ผมไม่ได้
ครับ ครับ
ฉีดปุ๋ยขี้ค้างคาว
ครับ
อีกอีกเทคนิคอันหนึ่งที่ผมใช้อยู่ก็คือถ้าถ้า อ่ายอดเขาไม่เดินผมจะฉีดขี้ค้างคาวไอ้ตัวที่เราไปผสมกับขี้งัวนะครับ
อ๋อ อา
มาหมักทิ้งไว้คืนหนึ่งแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็เราก็กรองเอาแต่น้ำ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเราฉีดยอดเขาก็จะพุ่งเลยครับ
อ
อันนี้ผมืไม่ได้ฉีดอยู่เดือนหนึ่งไม่มีเวลา
ม อืม ครับ ครับครับ
มันก็เลยชะงักไปนิดนึง
ครับ โอ้โฮ ไหนจะ
นี่ครับนี่ครับปุ๋ย
ไหนจะฟาร์มวัว ไหนจะสวนกล้วย ไหนจะสวนโกโก้อีกครับ
นี่ครับปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ เราก็นี่ฮะปุ๋ยอัดเม็ดเนี่ย
นี่ นะครับยังเป็นเม็ดอยู่เลยครับเนี่ยครับ
เนี่ย
ยังเป็นเม็ดอยู่เลย ที่นี่ไม่มีสารเคมี นะครับ ไม่ใส่สารเคมีเลย
กล้วยครับ
นี่คือผลงานของเจ้าปุ๋ยขี้วัวล้วนๆนะครับ ล้วนๆเลยนะ พี่น้องอยากจะได้เอาไปปรับปรุงดิน เอาไปปรับปรุงพืชพันธุ์ของพี่น้องเองก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเบอร์โทรอีกทีนึงครับเฮีย
อ่าศูนย์หกห้าครับ
ครับ
แปดห้าสาม
ครับ
สามสามหกหก
เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พูดจาภาษาวัวเนี่ยแหละฮะ ได้ทำคลิปดีๆ คลิปคุณภาพ มาฝากพี่น้อง อยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเฮียมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ลากันไปที่สวนกล้วยนะครับเนี่ยฮะผมอยู่กลางดงกล้วยเลยครับเนี่ย ผมหาทางออกไม่เจอแล้วพี่น้องนะ ผมต้องไปกับเฮียแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ